เอาเลยเหรอ เริ่มเลย
วัดบ้านเก่านะครับวันนี้มี เอฟ ซี ฝากผ้าสามสีมาผูกเขาได้โชคจากแม่นะครับคืองวดที่แล้วเราไม่ได้มาแต่ว่าเขาได้โชคอ่า งวดงวดก่อนนู้นเนาะเขาได้โชคจากที่นี่เนาะเขาก็เลยฝาก มาอ่าฝากอ่า ผ้าสามสีมาผูกแม่นะครับ โอเค
เอาผ้าสามสี มาผูกที่ขอนแม่ตะเคียนวันนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไหว้แม่กันทุกคนเราขอโชคขอลาภในรอบวันที่ สิบหก ตุลานี้เนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันเดี๋ยวเราไปไหว้แม่กันครับ
งวดที่แล้วเราก็จะมาแหละแต่พอฝนมันตกฝนมันลง เดี๋ยวผูกที่ขอนนะพี่เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยไปผูก
เดี๋ยวพาสีไปผูกที่ขอนนะครับ วันนี้เรามีผลไม้มีน้ำมาให้แม่นะครับเปิดเลย
ไก่ไก่สว่าง บอกว่าขนาดงวดที่แล้วไม่ได้มานะเลขยังเข้าเลยไม่รู้เขาไปถูกงวดไหนอะ
ไปเนาะ เขาเห็นเขาเห็น
เออเขาเห็นคลิปเก่าหรือเปล่าไม่รู้นะเพน
เขาเห็นใช่เขาเห็น
เออเขาก็ยังได้มีโอกาสถูกนะก็แปลกใจเหมือนกัน
ใช่ใช่ เขาคงมีบุญสัมพันธ์กับแม่
ใช่ใช่รอบที่ผ่านมาเราไม่ได้มานะทุกคนแต่ว่ามี เอฟ ซี บางท่านถูกเนาะแล้วก็ฝากให้เราเอาผ้าสามสีเนี่ยมาผูกองค์แม่ตะเคียนที่นี่นะรอบต่อไปอาจจะเป็นชุดไทยมาไหว้แม่ก็ได้เนาะถ้าเผื่อมีคนได้รับโชคเนาะ เขาจะเจอคลิปเก่าของเราอะทุกคนแล้วเขาก็ได้รับอุ้ย ตกใจ
นี่เราจะปลุกตัวนี้เหรอ
เทเทเอาเอาเอาน้ำเทจากอะไร
ใช่
น้ำอะไรนี่เหรอไอ้นี่เหรอ
น้ำไม่ขาดอะไร
เออมัน เดี๋ยวจะปักเอียงมาข้างนอกนะนะจะได้หล่นมาข้างนอก เดี๋ยวเราบูชาแม่ก่อนนะครับสาธุสาธุนะพวกเราทั้งสามช่องเนาะ
อ่ะยืนดู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชา
อิติบูชา
จะมหาราชา
จะมหาราชา
สัพพะเสนหา
พระพระเสนหา
อะระหังสัมมา
อรหังสัมมา
สัพพุทโธมามา
สัพพุโทมามา
ยาตรายามด
ยาตายามดี
ี วันชัยมรสี
วันชัยมาสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีราโพ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะสาธุ
เฮงเฮง พาพาหาหาลือลือนะขอให้ลูกได้รับโชคในงวดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ
ขอให้พวกเราได้เลขไปฝาก เอฟ ซี ขอให้เห็นเลขชัดๆปังๆนะแม่นะสาธุ อ่ะบนไว้ถ้าเลขที่นี่เข้า เนาะถ้าเลขที่เราหาได้เข้า เราจะ
เอาเป็นผลไม้ชุดไทยไม่เข้าชุดไทยไม่มา
ชุดไทยไม่มา
วันนี้เราเอาผลไม้มาไหว้แม่แล้วเดี๋ยวเราก็คือเราบนผลไม้บ้าง
ใช่
แต่เราผมจะจุดธูปมงคลให้หนึ่งชุดนะครับสาธุสาธุ
เดี๋ยวผมอยากลองฟัง
อุเยอเยอุอากาสะ
ไม่มี
มะอาอุอุอะมะอะมะอุ
น้ำเต็ม
นะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติอ่า
ปังเด้อสาธุ เดี๋ยวเราจะไปลองขอโชคที่ขอนกันดูนะทุกคน
เอาผ้าไปผูกด้วย ผ้าสามสี
อืมพาไปผูกกัน
ผ้าสามสี
อ่ะวันนี้เลขจะมาหลายชุดเลยนะ
เลขหกครับทุกคนเลขหก
อ่ะลองเขย่าเซียมซีได้เลขหกเนาะ
เลขเจ็ด
หกหกเจ็ด
เจ็ด
เลขเจ็ดทุกคน
มีหกมีเจ็ดสงสัยเป็นเลขห้าซะละมั้ง ห้าหกเจ็ดงวดนี้เป็นเก้า เจ็ดแปดเก้าไปแล้วไง
สี่
สี่
อ่ะสี่ห้าหก
สี่หกเจ็ด
เฮ้ยฝั่งนี้มีห้า
หืม
ตัวนี้อีกแล้วเอาฝั่งที่เราเห็นฝั่งไง
สี่
สี่หกเจ็ดนะ
ห้าหกเจ็ดไปเลยแล้วกันเรียงไปเลย
มันสี่ห้าหกเจ็ดเหรอ
เออสี่ห้าหกเจ็ดไปเลย
อ่าแล้วแต่นะครับอ่า
อืมโอเค เดี๋ยวลองไปดูโชคขอโลกขอโชคขอลาภจาก องค์แม่ตะเคียนนะครับ
ต้น
หยิบด้วยเอา ผ้าสามสี
ไปขอโชคกันที่เอ่อองค์แม่ตะเคียนนะครับ
นั่นแหละเดี๋ยวเอาผ้าไปผูกแม่ไป
ไปผูกแม่กันนะ
ไปนะครับ
เนี่ยช่วยเอาเลย
ไป ไปเลยเอา ไปที่ไปที่ขอนเลยครับ
ต้นต้นหรือว่าขอนอุ้ยหมา ต้นนี่เหรอ
เอาไปก่อนเอามาใช่ใช่ใช่นั่นแหละ โอ้ย
ผมพูดแล้วนะ
โอ้ ย
ผมต้องพูดแล้วนะ
อะไร
แมลงวันตอม
มันกัดใช่ปะ
เออเหลือบ
ลองระวังไอ้
พวกนะ
อ๋อพึ่ง เอาพอให้ผูกเลยผูกได้ผูกผูกที่พอนั่นแหละแค่นั้นเออ อองก็ผูกผ้าสามสี่แล้วนะครับตามที่ เอฟ ซี ให้ผูกนะครับ อ่ะแม่น้อยเฮงปังๆแม่นี่ เอฟ ซี ฝากมานะครับผ้าสามสี่นะครับแม่นะ
เราผูกผ้าสามสีแล้ว
เรียบร้อยนะครับอ๋อ
นะครับ อาจจะลองส่องเลขกันดู
ใช่ของเลขกันดู
ว่า จะได้เลขอะไรนะครับ หาเลขจากตรงไหนได้ล่ะแป้งไม่มี
ก็หนึ่งรูปจากที่เดิมอะที่เราโรยไว้
ขวดเก่าไม่เหลืออะไรเลยวะ
ไม่ได้เอามาด้วยมั้งไม่ได้เก็บมาด้วยมั้งไม่ได้เก็บขึ้นมาด้วยมั้ง
หมดอ่ะเมื่อคืน
เมื่อคืนล่อซะหมดเลยเหรอ โอ้ยตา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 ย
นู่นน่ะบนเลขนู่นน่ะเอส
แม่
บนต้นไม้มีเลขเห็นไหมตรงกิ่งนั้นน่ะ เก้าห้าอะไรสักอย่าง
นี่ทาไม่ประยะบรรยัง แม่หีขาวไปหมดแล้ว
กะว่าจะ แวะซื้อนะมันกูลืม นี่หนึ่งพี่สาวนะครับพี่สาว
ซอบินดา
อ่ะทุกคน ที่นี่คือวัดบ้านเก่านะทุกคน เอฟ ซี ฝั่งกาญจนบุรีฝั่งบ้านเก่าเนาะใครอยู่ฝั่งนี้นะครับมาได้นะก็ ตรงเนี้ยจะเป็นต้นตะเคียนเยอะเลยนะทุกคนอยู่บริเวณตรงนี้นะเขาน่าจะมีการปลูก
ข้างในมีไหม
ไม่แน่ใจแต่ตรงเนี้ยปลูกปลูกตรงเนี้ยเป็นกลุ่มเลย
อ๋อ
เห็นไหมอยู่ตรงเนี้ยเป็นกลุ่มเลย แต่น่าแต่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นขอนขอนเก่า แต่ไม่แน่ใจใช่ก็ได้ต้นตะเคียนหรือเปล่านะแต่ น่าจะเป็นเจ้าแม่อะไรบางอย่างนะ
นี่นี่ เดี๋ยวเนี่ยนี่ค่ะนี่เจ้าแม่เขาเขาเขาจะออกดอกหรือว่า หรือว่าเป็นต้นอื่นมาฝากไว้ หรือว่า
มันน่าจะเป็นต้นอื่นมางอกปะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองส่องดู
จะหายากอยู่นะ
ถ้าไม่มีแป้งนะเนาะแล้วแดดลงนี้ด้วยแล้วเนี่ย
นี่มาหาตรงนี้นี่นี่ช่องเลขนี่
ยุงเยอะ
นี่อันนี้อันนี้เป็นเลขขึ้นอยู่นี่นี่ นี่เป็นเลขขึ้นอยู่ แม่องค์เนี้ยมันจะขึ้นเป็นเลขที่มันเป็นเป็นสีดำๆอ่ะมันจะขึ้นเป็นช่อง
ช่องรอยไม้
ช่องรอยไม้เนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยเออ แล้วมันก็จะเข้า
ลองส่องดูไหม ว่าตรงไหนจะเป็นรอยเป็นเลขนะทุกคนเดินดูก่อนเพราะว่าเราวันนี้
นี่นี่นี่เห็นแล้ว
ลืมแป้งทุกคนจริงๆก็ผ่านตลาดมานะแต่ไม่ได้เอาแป้งไม่ได้ซื้อมา
ก็ซื้อแต่พวกของไหว้มาผลไม้มา
ซื้อแต่ของไหว้มา เอาหาเลขที่แม่เขียนให้แล้วกันอย่างนั้นโอเคนะทุกคน
เออ
เดี๋ยวเดินดูก่อน
เลขแปดสาม แปดสาม มีแปดสามห้า ต้องแปดสามห้า ดาว แปดสามห้า เลขแปดสามห้า ตาเปล่าเห็นแปดสามห้า แปดสามห้า เป็นต้นสดนะแปด แปดสาม
ตาเปล่า
เรียนรู้เนี่ยเรียนรู้
ก็คือตัว
อยู่ที่
ผมว่า
นี่อะไรก็จะ
ที่ล่าสุด สาม
นี่อะไรก็จะเป็นคน
เจ็ด เป็นเลขประกาศเจ็ด
เงาดำๆเลย
เจ็ด
ดำๆเลย
ทุกคนบางคนอาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเราเพ่งดีๆจะมีเลข
ลองดูเลขนี้เลขอะไร เนี่ย
เอ๊ะตัวนี้ตัวเลข
สี่อะไร
เออสี่มะ
สี่อะไรไม่รู้สี่ เลขสี่อยู่แต่ว่าสี่อะไรไม่รู้
เนี่ยเนี่ยถ้าเป็นตาเปล่าเห็นชัดไหม
สี่อะเห็น
เออสี่ใช่ไหม สี่อะไร
เจ็ดเก้า
อันนี้เห็นเป็นสี่นะครับ
ตัวเรียง เจ็ดสองเก้านะผมว่า เจ็ดตาเปล่ามาเป็นเจ็ดสองเก้าทุกคนเจ็ดสองเก้า เจ็ดตาเปล่า คลิปนี้บอกเลยทุกคนดูให้ครบทุกคนนะมีทั้งบ่าวเอสคนใหม่และมาดูออกเพราะว่า ต่างคนต่างหาเลขเพราะวันนี้ไม่มีแป้งไงทุกคนก็จะส่องตามจุดที่มันเคยมีเลข หาเลขกันตามที่มันมีขึ้นบนคอเนี่ย แล้วแต่ดวงแต่ว่า เลขไม่ตรงกัน ใส่ต้องไปแวะหาแป้งให้เรา
แล้วนี่ก็เหมือนเลขหกสองสาม
ใช่เลขเรียงแล้วเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเหมือนเซมซีละอองเลย ห้านะครับห้า เจ็ดแล้วก็หก นี่เลขห้านะครับห้า ห้าแล้วก็เจ็ดหก
เลขแปด เลขแปดสอง เราดูเลขหก นี่กับ เซียมซีไม่ที เซียมซีไม่ที ไม่ที
ตรงอีกแล้ว ธูปมงคลนะครับวันนี้เป็นเลข
เจ็ดห้านะครับผมอย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับ
อ๋อ
นี่ครับทุกคน เป็นเลขประมาณนี้นะครับเจ้าแม่ตะเคียนหินนะครับทุกคน นี่ครับ
สี่เจ็ดแล้วก็ห้าเนาะออกเนาะ สี่เจ็ดห้านะครับคู่ขี้เนาะสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าครบแล้วครบแล้วครบครบครบ ครบแล้วนะครับ องค์แม่ตะเคียนหินนะครับวันนี้
ข้างในเขาไม่มีศาลเลยวะเอ็ด นะ ฝั่งนี้ไม่มีศาลนะ
เป็นเมนแล้วนะ
ก็ใช่เดินไปดูป่ะ
เป็นเมนกับไอ้ริมแม่น้ำอ่ะแม่น้ำแม่น้ำมาแหละ
เดินไปดูก่อน
นะนะนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเลข อ๋อนี่อ่ะที่พี่มงเขาเห็นที่หัวเนี่ยนะดำ
แต่ว่าผมไม่ได้เห็นเลขเลย
ๆเออ ได้ประมาณนี้นะครับเลขวันนี้ ครับสำหรับเลขของที่แม่ตะเคียนหินวัดบ้านเก่าได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไอ้คนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองนะครับ ก็ขอให้ท่านรับโชคในงวดนี้นะครับโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับมีเงินใช้มีเงินทำบุญนะครับแล้วถ้าใครผ่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรีก็อย่าลืมมาทำบุญนะครับผมที่ที่วัดบ้านเก่าเนาะแห่งนี้แล้วพบกันใหม่คลิปโอหน้านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ